ก็สวัสดีทุกคนก็ได้นะครับผม ตอนนี้อยู่กับผมป๋องแป๋ง CH นะครับ วันนี้พ่อจะอยู่ ID รองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ID ทางบ้านนะครับ ID ของน้องจะมาสุ่มเกียร์ 200 นะครับในงบ 2,000 แล้วก็จะเอาการันตีมาครับ 200 รูบี้แรกว่าจะได้อะไรตึ๊ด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 โอ้โห ชิ้นแรกเกลือครับ ชิ้นแรกเป็นเข็มกัดชิ้น 2 ลูกแก้วชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้น 5 ชิ้น 6 โอ้โห เกลือเกิน คนดู โคตรเกลือเลย 1,000 ไม่ใช่ดิ 200 แรก 200 ต่อไปฮะ เป็นยังไง มาลุ้นกันเลย มันจะเกลือหรือเปล่า โอ้โห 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 ไปกันรัวๆเลย เพชรนี่แบบเติมมา 2,000 3,000 หมดโคตรไวขออนุญาตนะ ขออนุญาตใช้สูตรมาครับ ขออนุญาตใช้สูตรนะครับ ตั้งซากาไว้ตัวเดียว เอ๊ะ กดผิด คือสูตรนี้บอกเลยว่าโคตรดี ใครไม่เชื่อก็รอดูเอา ถ้าใครไม่เชื่อก็รอดูเอา มาครับ 200 รอบที่ 3 ยกเลิก 1 ยกเลิก 2 ยกเลิก 3 มา ยังไง โอ้โห เป็นไง มาแล้ว เป็นไง ยกเลิก 3 รอบเป็นไงล่ะ เฮ้ย มาดิ เป็นไงล่ะ เป็นไง มาดิ สนับไหลเฮราเคส บ้า มันคือสุดยอดเลยวะ เกินไป โอ้ย600 รูบี้แรก เป็นไง มาครับ อีก 200 รูบี้ อยากได้โดนแน่นอนสักชิ้นน่ะ มีเปล่าหน้าหนึ่ง คันธนู หมวกปีกเมฆ ไม้คทา แว่น โอ้โห เสื้อโค้ท นาฬิกา โอ้โห ถ้าเปลี่ยนนาฬิกานี้เป็นนาฬิกา 8 ดาวจะดีมากเลย นาฬิกานี่มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เหลือ 1,200 รูบี้ มาครับ เตรียมโต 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 เราต้องเตรียมโตแล้วก็เตรียมใจนะครับ ว่าเราจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไร ก็ขอให้มันได้ของดีแล้วนะคนดู มา ยังไง ยัง <laughs> มาดิ โอ้โห ค้อนหัวกะโหลก โอ้ย นาฬิกาหัวกะโหลก นาฬิกาติดติด เฮ้ย ไม้กายสิทธิ์ เหรียญแห่งความกล้าหาญถุงมือ แล้วก็หมดครับ หมดไฟว่า แบบเนี้ยมาหน่อยเว้ย มาหน่อยเว้ย มาให้ชื่นใจหน่อย 1,000 สุดท้ายแล้วละ 1,000 แรกผ่านไปกับเกียร์ 8 ดาว 1 ชิ้น ก็ไม่ได้ถือว่าดูแย่เท่าไหร่
Eifel, Arsch und Wolkenbruch.
ขออนุญาตใช้สูตรเอาแบบตัว collabo ขึ้น คนรอดู
Er lässt den Kopf hin und her gehen
เลย สูตร
und guckt zu den Wipfeln der Kiefern hinauf.
ม มา นี่ไง นี่ไงไหนไหน
Ja, klasse.
แจ็คอยู่ไหน
Hier ist es so gottverlassen.
แจ็คอยู่ไหน
Hier ist genau der richtige Platz.
ซิ โร่ฟุคุไปก่อนเลยนี่ไงยัดไป
Er lässt den Wagen zurück
ตอนนี้ เลื
und geht ein paar Meter in den Wald hinein.
อกตัวอยู่ นะครับ ซีโร่ฟุ คุกับซากายมุ
Es müsste irgendwie klappen.
นี
Ellen ist auf dem Rücksitz in sich zusammengesackt
ยังไม่ใส่แจ็ค รอรอบหน้าค่อยใส่แจ็คถ้ายังไม่ได้มาครับ
und ihr Gesicht ist mit geschlossenen Augen gegen die Autoscheibe gepresst,
200อีก 200ยกเลิก1ยกเลิก 2 ยกเลิก
so als wäre sie
3 ยกเลิก4 ยกเลิก5ยกเลิก6ยกเลิก7มาครับนับผิดหรือเปล่าวะ
eingeschlafen.
<laughs> ยังไงตึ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 งโอ้โหดาบแหวนไม้คทาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล็กนาล็อก2มาดิกระบองนิรวัน เป็นไง 1,200 รูบี้มา2ชิ้น เฮ้ยหอมชื่นใจแล้วก็ใส่แจ็คกับตัวนี้ไปก่อนเลยซีโร่ฟุคุคือแบบยัดตัวบัฟดวงขึ้นไปเต็มที่เลย บ้า มันต้องมาสุดยอดแท้ด็อกเตอร์มันก็สุดยอดเกินฮะนะ มันก็สุดยอดอีหลีมา เหลือ800เพชรสุดท้ายจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าได้ก็โอ้ย my gosh my gosh my god bushnet เลยมาครับเดี๋ยวยกเลิกไปก่อนยกเลิกไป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  ยังไงมาครับ มารอลุ้นกันเลยดีกว่า บุ้ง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 กระชา คอนหัวกะโหลกหัวกะโหลกนี่มาบ่อยๆนะคนดูนะมาบ่อยมากเลยนะเท่าที่สังเกตอะโคตรจะบ่อยอะยังไงกางเกงแห่งความมืดแห่งความมืด เห็นแบบนี้แล้วหมดไฟว่ะเอ้ยถุงมือฟีนิกซ์โอ้โห ยังเกลือบูมแมลงสายฟ้าสร้อยผีเสื้อโอ้โหหวนของ หวนอะไรอะของเตี้ยวหุยเตี้ยวหุยอะโอ้อันนี้นี่มาทุก EP เลยไหมเนี่ย มาบ่อยเกินบางทีมาจนไม่อยากให้มา <laughs> มันเกินไปว่ะคือมันเกินไปอีหลีอ่ะ คือมันโพดไปหรอกอีก600สุดท้ายนะครับคนดู อีก600สุดท้ายเราจะสุ่มเลยไหม เราจะสูตรก่อนไหม จะสูตรหรืออะไรไอ้ขออนุญาตเปลี่ยนภาษาจิกกะดีภาษาจิกกะตีแบบลุงยุทธกัน มายังไง โอเคครับผมเปลี่ยนภาษาจิกกะดี <laughs> ภาษาลุงยุทธเนี่ยคนดู เข้าเกมมาเป็นซาการ่าง hyper นะครับ8ดาว hyper นะครับ ว้ายมันจะได้ไหมเนาะ อีก600สุดท้ายนี่ อีก600สุดท้าย มันสีจังได อีก600สุดท้ายนี่คนดู อีก600สุดท้ายมา600สุดท้ายของเรา มันจะได้บ่เนาะคนดู มันจะได้บ่เนาะ เอ้ยได้บ่เนาะคนดู ยังไง ยังไง บุ้ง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  หมวกโอ้โหโอ้โหดาบเขามีดโอ้โห แต่ละชิ้น กูเหลือจะเชื่อเลย แต่ละชิ้นโอ้โห เจ็บจัด มา400สุดท้ายโอ้มันช่างเจ็บยิงว่ะ เจ็บจัด เจ็บเกินอ่ะครั้งเนี้ยเจ็บเกิน โอ้ยเห็นแล้วก็เจ็บว่ะ กระชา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 ตะกะตะกะตะกะตะชา ว้าย เกลือจริงฮะอีก200สุดท้ายเราก็จะได้ไปเปิดการันตีกันแล้วคลิปนี้ค่อนข้างยาวนานนะคลิปนี้เป็นการพากย์ย้อนหลังนะคอนโดอาจจะไม่ตรงก็หน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราแบบอัดมาพากย์ย้อนหลัง ว่าเราไม่มี iPhone ให้น้องสุ่มมาแล้วก็อัดมาดิทวนของเตี้ยวหุ้ยโอ้โห6ดาว6ดาว5ดาว6ดาว5ดาว โอ้ยมันเกินไปขนาดด็อกเตอร์ มันคือเกินไปวะ คือมันเกินไปอีหลีวะ เฮ้ยมาครับการันตี คือสูตรเราจะเด้ง3ทีนะครับคือไม่ว่าใครจะเด้งกี่ครั้งเราจะไม่สนใจนะครับเราจะเลือกสูตรเราเป็นหลักนะครับสูตรเราคือศักดิ์สิทธิ์สุดแล้วครับคนดู สูตรเรานี้จะเด้ง3ทีเป็นหลักนะ จะได้อะไรนะจะได้อะไรนะ มารอลุ้นกันดีกว่า เฮ้ย คนดูคิดว่าเราจะได้อะไรวะ คิดหนักไงคือคิดหนักเลยเนี่ยคือได้อะไรไม่ได้ขอแค่ไม่เกลือแต่จะได้กางเกงสีวะนะหรือว่าได้โดนแน่นอนก็โอเคอ่ะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าอย่าจะได้6ดาวอ่ะมา ได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมอ่ะครับเด้ง1รอบมาครับเด้งรอบที่2อ่ะเด้ง2รอบ อ่ะเด้ง3รอบไปเฮ้ย โอ้โห ปั๊บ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 เป็นขวานทุกตานะครับทุกคน ก็ถือว่าการสุ่มครั้งนี้ก็ไม่ได้เกลือนะครับก็คุ้มนะคุ้มนะ 2,000 นะ 2,000 รูบี้ประมาณ3ชิ้นน่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็คงขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูยังไงก็มีแค่นี้แล้วก็ของขอตาลาไปก่อนครับใครที่อยากฝากเปิดก็มาได้นะครับขอ 2,000 รูบี้ขึ้นไปนะครับบ๊ายบาย